ใกล้ยังไงนะ
หมายความว่าเอาใจช่วยว่าอาจจะใกล้จะแต่งแล้วแม่อะไรอย่างเงี้ย
ว้าย เดี๋ยวนะคะเอาทีละขั้นทีละตอน และแอฟก็เห็นบางคอมเมนต์ที่แบบเขาก็อาจจะเป็นห่วงว่าอะไรเนี่ยยังไม่ได้แต่งงานเลยจะมาพูดเรื่องอะไรเงี้ยก็จะมาพูดเรื่องมีลูกได้ไงอะไรเงี้ยก็คือว่าแล้วแต่จังหวะโอกาสของชีวิตถ้ามันใช่ก็ใช่ถ้ามันไม่ใช่ก็คงไม่มีมันหมายถึงทั้งคู่ทั้งลูกเลยนะคะคือ สุดท้ายแล้วแอฟมันตอบไม่ได้อะค่ะก็คงจะต้องดูกันอีกทีนึง
แอฟ ทักษอรเคลียร์ดราม่าชัดๆอีกครั้งหลังโดนตำหนิว่ายังไม่แต่งงานกับนนกุลแต่ข้ามขั้นพูดถึงเรื่องมีลูกคนที่2แล้วค่ะ ก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมแอฟ ทักษอรค่ะได้เปิดใจผ่านรายการ Woody FM ถึงเรื่องลูกคนที่2ว่าถ้าชีวิตจะมีก็มีเดี๋ยวเขาก็ส่งมาเองแต่ถ้าด้วยอายุก็ไม่น่าจะมีได้ง่ายๆแต่สมมุติถ้ามีได้จริงๆก็แปลว่าชีวิตจะต้องมีแล้วแหละนั่นเองค่ะซึ่งก็บวกกับด้วยความรักกับหนุ่มนนกุลค่ะก็ดูแฮปปี้ราบรื่นดีทำให้หลายคนค่ะแอบลุ้นแอบเชียร์อยากให้แต่งงานมีลูกกันซึ่งด้านหนุ่มนนกุลค่ะคุณผู้ชมยังเคยพูดเอาไว้ในรายการแชร์ทูแชร์ว่าอยากแต่งงานมีลูกมีครอบครัวมีชีวิตคู่กับพี่แอฟและแน่นอนค่ะว่าในนั้นต้องมีน้องปีใหม่อยู่ด้วยจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตนั่นเองค่ะซึ่งหลังจากที่แอฟ ทักษอรค่ะออกมาเปิดใจถึงเรื่องลูกคนที่2ก็ดูเหมือนว่าหลายคนค่ะจะมีการเข้าใจผิดเล็กน้อยนะคะก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ออกมาประมาณว่ายังไม่ได้แต่งงานกันเลยแต่มาพูดเรื่องอะไรแบบนี้อายุก็40กว่าแล้วน่าจะมีลูกยากซึ่งแอฟค่ะก็ได้ออกมาเคลียร์ให้ทุกคนได้เข้าใจอีกครั้งจะว่ายังไงไปฟังกันเลยค่ะ
ก็ ค่ะเข้าใจค่ะคือ และแอฟก็เห็นบางคอมเมนต์ที่แบบเขาก็อาจจะเป็นห่วงว่าอะไรเนี่ยยังไม่ได้แต่งงานเลยจะมาพูดเรื่องอะไรเงี้ยก็จะมาพูดเรื่องมีลูกได้ไงอะไรเงี้ยก็คืออยากจะบอกว่าจริงๆวันนั้นมันเป็นการคุยแบบสบายๆแล้วก็เราคุยในมุมมองชีวิตกว้างๆเท่านั้นเองอะค่ะว่าคิดเห็นยังไงกับประเด็นนี้ซึ่งแอฟเป็นคนไม่ว่าจะเรื่องคู่หรือเรื่องลูกแอฟไม่ได้เป็นคนที่จะ fix ไว้ในหัวว่าจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้อยู่แล้วโดยธรรมชาติของแอฟก็ทั้งหมดอย่างที่พูดไปในรายการก็คือแอฟว่าแล้วแต่จังหวะโอกาสของชีวิตถ้ามันใช่ก็ใช่ถ้ามันไม่ใช่ก็คงไม่มีมันหมายถึงทั้งคู่ทั้งลูกเลยนะคะคือ สุดท้ายแล้วแอฟมันตอบไม่ได้อะค่ะก็คงจะต้องดูกันอีกทีนึงใกล้ยังไงนะ
หมายความว่าเอาใจช่วยว่าอาจจะใกล้จะแต่งแล้วแม่อะไรอย่างเงี้ย
ว้าย เดี๋ยวนะคะเอาทีละขั้นทีละตอน แต่ทุกวันนี้แอมก็ go with the flow แบบที่พี่วูดดี้บอกนะก็ตามธรรมชาติค่ะก็แอมรู้สึกว่าถ้ามันยัง enjoy อยู่ไม่ว่าจะเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องการทำงานมันยัง enjoy อยู่ก็ไปด้วยกันนี่แหละค่ะ
ตอนนี้ happy เนาะแม่เนาะ
happy happy ค่ะ happy ค่ะ
ด้านแอฟ ทักษอรบอกว่าขอบคุณที่เป็นห่วงค่ะไม่ได้คิดจะข้ามขั้นตอนส่วนเรื่องลูกคนที่2นะคะในอนาคตถ้าจะมีก็มีค่ะไม่ได้ปิดกั้นค่ะ